หนุ่มกรรชัยโพสต์ ชนะคดีอาจารย์ดัง เล็งฟ้องแพ่งต่อหลังไม่สำนึก ประกาศชนะคดี วันที่ เจ็ด ธันวาคม หนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยได้โพสต์ เฟซบุ๊ก ประกาศชัยชนะ คดีอาจารย์ดังที่ฟ้องร้องกันอยู่ โดยบอกว่า สวัสดีครับ ผมกรรชัยเองครับ ขออนุญาตแจ้งข่าวคดีเพื่อเป็นการป้องกันการเข้าใจผิดจากบุคคลบางท่าน กรณีที่ผมได้ฟ้องร้องอาจารย์ท่านหนึ่งในหลายคดี ทั้งอาญาและแพ่ง วันนี้ในส่วนของคดีแพ่งนั้น ศาลท่านได้พิพากษาแล้ว ผมถูกจำเลยท่านนั้นกระทำผิด ด้วยการละเมิดจริงในการพูดจาให้ร้ายผม เพื่อทำให้ผมเสียหาย การฟ้องแพ่งครั้งนี้ผมไม่ได้เรียกร้องเป็นตัวเงิน เพราะอยากให้เห็นว่าผมไม่ได้ต้องการตัวเงิน แต่ต้องการความเป็นธรรมจากกระบวนการยุติธรรมและจากศาล เพื่อจะพิสูจน์ให้เห็นว่าบุคคลทุกคนต้องอยู่ภายใต้กฎหมาย และผมได้นำเอาคำพิพากษาศาลแพ่งนี้ แถลงเข้าไปในคดีอาญาตามกระบวนการต่อไปด้วย ซึ่งเป็นที่ประจักษ์ชัดว่า ถึงแม้ว่าจำเลยจะไม่ได้เอ่ยชื่อตัวโจทก์ แต่ความเชื่อมโยงที่จำเลยได้มีการพูดซ้ำๆ และโยงไปหลากหลายประเด็นก็สามารถชี้ให้เห็นว่าเขาละเมิด มีเจตนาไม่สุจริต ทำให้โจทก์เสียหายและผมกำลังหารือกับที่ปรึกษาทางกฎหมายว่าจะฟ้องแพ่งครั้งต่อไป เพราะบุคคลท่านนี้ไม่สำนึก และยังทำตัวเป็นศูนย์กลางของจักรวาลเกินไป ในคดีต่อไปผมจะเรียกค่าเสียหายเป็นตัวเงินด้วย เพราะผมรู้สึกว่าจำเลยไม่ได้สำนึกในการกระทำความผิดแม้แต่น้อย ถึงแม้ว่าศาลแพ่งจะมีคำพิพากษาว่าจำเลยผิดแล้วก็ตาม ขอบคุณครับ ปล.ผมฟ้องไปสี่กรรมสามกรรม รอศาลอาญาพิจารณา และกรรมสุดท้ายศาลพิพากษาจำเลยผิดจริงตามคำฟ้อง ผมสมเพชคนที่ศาลพิพากษาว่าผิดจริง แต่ออกมาบอกว่าตัวเองชนะ ไม่ได้รู้เลยว่าอะไรรออยู่ข้างหน้า สุดท้ายผมต้องขอขอบคุณกระบวนการยุติธรรมที่ศาลแพ่งกรุงเทพใต้มอบให้ผมด้วยครับ